Social Media ทำให้คุณเป็นทุกข์ได้อย่างไร Social Media เมื่อโลกเสมือนสร้างความทุกข์ในชีวิตจริง ในยุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันอย่างแยกไม่ออก Social Media ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการเชื่อมต่อสื่อสารและรับรู้ข้อมูลและข่าวสารของผู้คนทั่วโลกอย่างไรก็ตามเหรียญย่อมมีสองด้านเสมอเช่นเดียวกับ Social Media ที่ไม่ได้นำมาซึ่งประโยชน์เพียงอย่างเดียวแต่ยังซุกซ่อนกลไกที่สามารถบั่นทอนความสุขและสร้างความทุกข์ให้กับผู้ใช้งานได้อย่างคาดไม่ถึงการทำความเข้าใจถึงผลกระทบด้านลบเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เราสามารถใช้งาน Social Media ได้อย่างมีสติและรักษาสมดุลในชีวิตจริง หนึ่งในกลไกหลักที่ Social Media สร้างความทุกข์คือการเปรียบเทียบทางสังคมแพลตฟอร์มเหล่านี้เต็มไปด้วยภาพลักษณ์ที่ถูกคัดสรรปรุงแต่งและนำเสนออย่างสวยงามไม่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัวที่ดูสมบูรณ์แบบการเดินทางไปยังสถานที่หรูหราความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือแม้แต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดีไร้ที่ติเมื่อเราเสพคอนเทนต์เหล่านี้อย่างต่อเนื่องเรามักจะเผลอนำชีวิตของเราไปเปรียบเทียบกับภาพมายาเหล่านั้นโดยลืมไปว่าเบื้องหลังรอยยิ้มและความสำเร็จที่เห็นอาจมีเรื่องราวความพยายามหรือความยากลำบากที่เราไม่เคยรับรู้ การเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรมนี้เองที่นำไปสู่ความรู้สึกด้อยค่าอิจฉาริษยาและไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี ยิ่งไปกว่านั้น Social Media ยังสร้างแรงกดดันให้ต้องนำเสนอภาพลักษณ์ที่ดีที่สุดของตนเองผู้ใช้งานจำนวนมากรู้สึกว่าจำเป็นต้องสร้างตัวตนออนไลน์ที่ดูดีน่าสนใจและได้รับการยอมรับจากผู้อื่นพวกเขาเลือกที่จะโพสต์เฉพาะด้านที่สวยงามประสบความสำเร็จหรือมีความสุขในขณะที่ซ่อนหรือละเลยด้านที่เปราะบางหรือมีความทุกข์การแสดงตนที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนี้ไม่เพียงแต่สร้างความเครียดและความกังวลให้กับผู้โพสต์เองแต่ยังส่งผลกระทบต่อผู้ที่รับชมทำให้เกิดความรู้สึกว่าชีวิตของตนเองช่างแตกต่างและด้อยกว่าภาพลักษณะที่เห็น การเสพติดและการใช้เวลามากเกินไป เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ Social Media กลายเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์กลไกการแจ้งเตือน notifications การเลื่อนดูฟีดที่ไม่มีวันสิ้นสุดและรางวัลจากการได้รับการกดไลค์หรือความคิดเห็นได้ถูกออกแบบมาให้ดึงดูดและทำให้ผู้ใช้งานติดอยู่กับหน้าจอเป็นเวลานานการใช้เวลาส่วนใหญ่ในโลกเสมือนจริงนี้เบียดเบียนเวลาที่เราควรจะใช้กับกิจกรรมในชีวิตจริงเช่นการปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวและเพื่อนฝูงการทำงานอดิเรกการออกกำลังกายหรือการพักผ่อนอย่างแท้จริงการขาดสมดุลระหว่างโลกออนไลน์และออฟไลน์นี้สามารถนำไปสู่ความรู้สึกโดดเดี่ยวความเครียดและปัญหาสุขภาพอื่นๆทั้งทางร่างกายและจิตใจ การพลาดโอกาสในการมีปฏิสัมพันธ์ที่มีคุณภาพแม้ว่า Social Media จะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับผู้คนได้ง่ายขึ้นแต่ปฏิสัมพันธ์บนโลกออนไลน์มักจะขาดความลึกซึ้งและความหมายการสื่อสารผ่านตัวอักษรหรืออีโมจิไม่สามารถทดแทนการพูดคุยแบบเห็นหน้าการรับรู้ภาษากายและการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงได้การพึ่งพา Social Media ในการสื่อสารหลักอาจทำให้ความสัมพันธ์ในชีวิตจริงของเราอ่อนแอลงและนำไปสู่ความรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวได้ในที่สุด การเผชิญกับเนื้อหาที่เป็นลบและ Toxic Environment Social Media เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความคิดเห็นที่หลากหลายซึ่งบางครั้งอาจกลายเป็นแหล่งของความขัดแย้งการกลั่นแกล้งทางออนไลน์ Cyberbullying การเผยแพร่ข่าวปลอม Fake News ความคิดเห็นที่สร้างความเกลียดชัง Hate Speech และเนื้อหาที่ทำให้เกิดความวิตกกังวลหรือความไม่สบายใจการสัมผัสกับเนื้อหาเหล่านี้อย่างต่อเนื่องสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเราทำให้เกิดความเครียดความวิตกกังวลความโกรธและความรู้สึกไม่ปลอดภัย Fear of missing out FOMO หรือความกลัวที่จะพลาดข่าวสารหรือกิจกรรมที่คนอื่นกำลังทำเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่ Social Media เป็นตัวกระตุ้นสำคัญการเห็นโพสต์เกี่ยวกับกิจกรรมสนุกๆการเดินทางที่น่าตื่นเต้นหรือความสำเร็จของเพื่อนๆอาจทำให้เรารู้สึกว่าตนเองกำลังพลาดอะไรบางอย่างในชีวิตและนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ การบั่นทอนความภาคภูมิใจในตนเองจากผลของการเปรียบเทียบทางสังคมการได้รับความคิดเห็นเชิงลบหรือการไม่ได้รับการยอมรับตามที่คาดหวังบน Social Media สามารถส่งผลกระทบต่อความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองของเราได้การให้คุณค่ากับตัวเองขึ้นอยู่กับการได้รับการกดไลค์หรือความคิดเห็นจากผู้อื่นเป็นสัญญาณของความเปราะบางทางจิตใจและอาจนำไปสู่ความรู้สึกไม่มั่นคงในคุณค่าของตนเอง การละเลยความเป็นส่วนตัว การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไปบน Social Media อาจนำไปสู่ปัญหาด้านความปลอดภัยและการถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวการถูกติดตามการถูกนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดหรือการตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงออนไลน์เป็นความเสี่ยงที่ผู้ใช้งาน Social Media ต้องเผชิญและความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้สามารถสร้างความเครียดและความไม่สบายใจได้ การสร้างความคาดหวังที่ไม่สมจริง Social Media อาจสร้างความคาดหวังที่ไม่สมจริงเกี่ยวกับชีวิตความสัมพันธ์หรือความสำเร็จการเห็นแต่ด้านที่สวยงามของชีวิตผู้อื่นอาจทำให้เราตั้งเป้าหมายที่สูงเกินจริงหรือรู้สึกผิดหวังเมื่อชีวิตจริงของเราไม่เป็นไปตามภาพที่เห็น การสูญเสียสมาธิและความสามารถในการจดจ่อการแจ้งเตือนและการไหลของข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องบน Social Media สามารถรบกวนสมาธิของเราทำให้เราไม่สามารถจดจ่อกับงานหรือกิจกรรมที่ต้องใช้ความตั้งใจได้การเปลี่ยนไปมาระหว่างแอปพลิเคชันและเนื้อหาต่างๆยังส่งผลเสียต่อความสามารถในการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา เพื่อลดผลกระทบด้านลบของ Social Media และรักษาสุขภาพจิตที่ดีเราจำเป็นต้องใช้งานแพลตฟอร์มเหล่านี้อย่างมีสติและตั้งใจการตระหนักรู้ถึงผลกระทบที่ Social Media มีต่ออารมณ์และความรู้สึกของเราเป็นขั้นตอนแรกการจำกัดเวลาในการใช้งานและกำหนดช่วงเวลาที่ไม่ควรใช้ Social Media เช่นก่อนนอนหรือระหว่างทำกิจกรรมสำคัญเป็นสิ่งจำเป็นการคัดกรองเนื้อหาที่เราเสพและเลือกติดตามบัญชีที่สร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมความคิดเชิงบวกจะช่วยลดการสัมผัสกับเนื้อหาที่เป็นพิษ การให้ความสำคัญกับปฏิสัมพันธ์ในชีวิตจริงและใช้เวลากับคนที่เรารักอย่างมีคุณภาพการฝึกการเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองในอดีตแทนที่จะเปรียบเทียบกับผู้อื่นการฝึกความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่เรามีการตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเองการพักจากการใช้งาน Social Media เป็นระยะ Digital Detox และการดูแลสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอล้วนเป็นแนวทางที่จะช่วยให้เราสามารถใช้ประโยชน์จาก Social Media ได้โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของความทุกข์ที่มันอาจสร้างขึ้น Social Media เป็นเครื่องมือที่มีพลังแต่เช่นเดียวกับเครื่องมืออื่นๆหากเราใช้งานโดยขาดความระมัดระวังมันก็สามารถสร้างผลเสียต่อชีวิตของเราได้การตระหนักถึงกลไกที่ Social Media สร้างความทุกข์การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานและการให้ความสำคัญกับความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีในชีวิตจริงจะช่วยให้เราสามารถควบคุม Social Media ได้แทนที่จะถูกควบคุมโดยมันและใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างสร้างสรรค์โดยไม่สูญเสียความสุขที่แท้จริงไป